สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เราจะมาแข่งขันรถ off-road นะครับ เป็นรถยกสูงสวยงามเลยนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันนะครับ 6 คันนะครับ 3 คู่วันนี้เราจะมาแข่งขันว่า รถคันไหนสหวิ่งได้ไกลกว่ากันนะครับ เรามาทดสอบกันเลยว่า ไอตัวรถบิ๊กฟุตของเรานะฮะ เป็น off-road สไตล์ off-road นะฮะของเราคันไหนจะสามารถ วิ่งได้เร็วกว่ากันนะครับ นี่คือ นะฮะรูปร่างของตัวเจ้ารถบิ๊กฟุตแต่ละคันนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เอาเลยนะฮะทีนี้เรามาทดสอบกันเลย เริ่มจากคู่แรกนะฮะ คันนี้นะฮะเริ่มจากคันแรกเลยว่า มันจะไกลแค่ไหน อันดับแรกเราต้องดึงถอยหลังมานะฮะดึงถอยหลัง จากนั้นเราก็ปล่อยให้มันวิ่งไปเลย โอ้ ดูดู ดูสุดแล้วนะฮะ ต่อด้วยนะฮะคันสีเหลือง นะฮะดึงให้เท่ากันนะฮะ ก็จะมีเส้นข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ปล่อยไปเลย ไปแล้วไปแล้วนะครับ โอ้ยไกลกว่าเดิมนะไกลกว่าคันนั้นอีกครับ เอาละฮะมาคันที่3ต่อเลยนะฮะ ดึงถอยหลังนะฮะ เส้นข้างหลังเหมือนเดิมนะฮะ ไปเลยไปแล้วไปแล้ว สุดแล้วนะฮะสีเหลืองไกลกว่านะครับแล้วก็ต่อด้วยคันที่3นะครับ คันที่3มาเลย 1 2 3สุดแล้วนะครับแล้วคันสุดท้ายนะครับมาดูกันเลย ว่าคันไหนจะชนะนะครับสีไหนจะเป็นที่หนึ่งของ การแข่งครั้งนี้ไปเลยไปแล้วไปแล้วนะ อันนี้เป็นไงเป็นไงเป็นไงไปไปไป โอ้สุดท้ายแล้วนะครับยังต่ออีก โอ้โหสุดท้ายแล้วคันสีเหลืองของเราเป็น ผู้ชนะในแมตช์นี้นะครับ โอเคนะครับเอาไว้กัน คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ